ลาวชะโอน ชาวบ้านเขาตั้งทำพิธีชิงเปรตกันตั้งแต่บ่าย ชาวบ้านเขาทำบุญเนี่ยเลี้ยงเปรต
สารทเดือน 10เป็นพิธีของชาวนครนะครับทำบุญให้กับบรรพบุรุษนั่นเอง ซึ่งลูกหลานที่ยังอยู่นะครับ ก็ทำขนมมาร่วมงานบุญนี้หลากหลายชนิดเลยนะครับ ซึ่งขนมแต่ละอย่างก็มีความหมายของขนมนั้นนะครับ ขนมลานะครับก็ใช้เป็นแทนเครื่องนุ่งห่มนะครับ หรือเป็นอาหารของเปรตนั่นเอง เพราะลาจะมีเส้นเล็ก เปรตที่ปากเท่ารูเข็มก็สามารถกินได้ ขนมพองนะครับก็ใช้แทนเป็นเรือนะครับ เพื่อข้ามจากทะเลสีทันดรมาร่วมงานบุญนั่นเอง ขนมดีซำก็เป็นเงินทองนะครับ เพื่อผ่านด่านต่างๆ ที่จะมาร่วมงานและก็กลับไปภพภูมินะครับ ขนมบ้าก็ใช้เป็นกีฬายามว่างนะครับ ส่วนสุดท้ายก็ขนมกงนะครับ ก็เป็นเครื่องประดับใช้แทนเป็นกำไลแหวนนั่นเอง ซึ่งพิธีสารทเดือน 10นะครับ ตอนเช้าก็เป็นพิธีกรรมบุญตามศาสนาก่อนนะครับ มีพระสวดอะไรนะครับ เมื่อเสร็จพิธีบุญทางศาสนานะครับ ก็จะนำขนมเหล่านี้นะครับ มารวมกันเป็นกลุ่มนะครับ เป็นวงใหญ่เลยครับ และผู้ใหญ่ก็ทำพิธีข้างหน้านะครับ ส่วนเด็กๆก็จะมุงอยู่ข้างหลังนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะเริ่มการชิงเปรตนะครับ ซึ่งเด็กก็จะมองดูอยู่นะครับ เพราะในกองขนมนั้นก็จะมีเงินอยู่นะครับ เมื่อถึงเวลาชิงนะครับ ก็เด็กก็จะพุ่งไปหยิบเงินก่อนนะครับ ส่วนผู้ใหญ่ก็จะแย่งขนมกันนะครับ เพราะเขาว่าจะได้บุญนั่นเอง ส่วนเด็กก็เอาเงินนะครับ ข้ามหัวคนแก่ไปหยิบเงินเลยละครับ ซึ่งสมัยเด็กๆ ผมมักได้ยินบ่อยนะครับ ผู้ใหญ่จะบ่นว่า โอ้ยเด็กเปรตพวกนี้เหยียบหัวกูแล้วเด้ เออ จึงทำให้ผมเข้าใจว่า อ๋อ นี่คือที่มาของพิธีชิงเปรตนั่นเอง และนี่ก็เป็นพิธีวันสารทเดือน 10ของชาวนครนั่นเอง